สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เดือดพลั่ก ก้าวไกล รุมถอนหงอกชวน สั่งงดประชุม2 สัปดาห์ ลั่น ยิ่งมีวิกฤต สภาต้องเปิดเพื่อแก้ปัญหากรณีที่นายแพทย์สุกิจ อัถโถปกรณ์ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร แถลงเมื่อวานนี้ 6 มกราคม 65 ว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรมีคำสั่งให้งดการประชุมสภาเพิ่มเติมจนถึงวันที่ 12-14 มกราคม ด้วยเหตุผลทางสาธารณสุข พร้อมชี้แจงว่าได้ติดต่อไปยังวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เพื่อถามแล้วว่าการสั่งงดประชุมดังกล่าวมีผลเสียหายต่อราชการหรือไม่ วิษณุตอบว่าไม่มีความเสียหาย จึงมีคำสั่งดังกล่าวออกมานั้นณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ สส.เขตบางขุนเทียน และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวว่าบุคคลที่ประธานสภาควรถาม คือประชาชนผู้เป็นเจ้านายและเจ้าของภาษีที่จ้างเรามาทำงาน ไม่ใช่ไปถามเนติบริกรของรัฐบาล เพื่อหาความชอบธรรมทางเทคนิคกฎหมาย ตั้งแต่ปีใหม่มาถึงตอนนี้เป็นเวลา2 สัปดาห์แล้ว ยังไม่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลยในขณะที่ปัญหาของพี่น้องประชาชนมีเต็มไปหมด ซึ่งจำเป็นต้องใช้รัฐสภาเป็นพื้นที่ในการแก้ปัญหา ตนเป็นสสกรุงเทพ ปัญหาด้านสาธารณสุขในพื้นที่กำลังมีวิกฤตซ้อนวิกฤต ท่านรู้บ้างหรือไม่ เราไม่ได้เจอแค่การระบาดของโควิด สายพันธุ์โอไมครอน แต่ยังมีปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของพี่น้องประชาชนเรายังเจอปัญหาหมูแพงที่กระทบต่อค่าครองชีพของผู้มีรายได้น้อย และพ่อค้าแม่ค้าเขียงหมูทุกตลาด อีกไม่กี่วันเราจะเจอค่าไฟแพง ค่าแก๊สแพง หลายบ้านหลายครอบครัวตอนนี้กำลังเจอหนี้นอกระบบ พวกเราเจอความเดือดร้อนแบบเดินไปตรงไหน มีทั่วทุกหัวระแหงไปหมด แต่ท่านกลับปิดประตูในการรับฟังปัญหาของพวกเขา ยิ่งมีวิกฤตยิ่งต้องรีบเปิดสภาเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน เพราะเราเป็นผู้แทนราษฎรต้องเอาความทุกข์ร้อนของเขาเข้ามาพูด มาถามต่อภาครัฐให้หาทางช่วยเหลือ เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลของผมหลายคนก็รอที่จะถามรัฐมนตรีเกษตร รัฐมนตรีพาณิชย์ คนพรรคเดียวกันกับท่านพรรคประชาธิปัตย์ว่าไอ้ที่หมูแพงขนาดนี้จะแก้ไขอย่างไร ต้นเหตุที่ทำให้หมูหายไปจากตลาดหลายล้านตัว มันมาจากอหิวาหมูหรือ ASF จริงหรือไม่ ถ้าจริงระบาดตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครปิดข่าว หรือถ้าไม่จริงความจริงคืออะไร ท่านต้องให้หัวหน้าพรรคท่านมาตอบ 2 สัปดาห์แล้วครับที่ประชาชนไม่มีสภาผู้แทนราษฎรเป็นพื้นที่สะท้อนปัญหาเป็นสสต้องทำงานให้คุ้มภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากประชาชนขณะนี้กำลังมีการเลือกตั้งซ่อมอีก3เขตทั้งในกรุงเทพชุมพรและสงขลาบอกเลยว่าทั้ง3เขตหากเลือกตัวแทนจากพรรคก้าวไกลเราจะทำงานอย่างเต็มที่ในการเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเข้าสู่สภาไม่ปิดสภาหนีการรับฟังปัญหาของประชาชนแน่นอน ณัฐชายังกล่าวอีกว่าตนเข้าใจดีเรื่องข้อกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางสาธารณสุขด้วยตัวเลขของโอไมครอนที่สูงขึ้นแต่เราไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้วันแรกจะต้องมีวิธีการในการประชุมสภาภายใต้มาตรฐานการควบคุมโรคได้แล้วเพราะหากใช้เกณฑ์แบบท่านประธานตัวเลขขึ้นสูงก็สั่งปิดสั่งเลื่อนสภาคงได้ปิดกันไม่ต่ำกว่า6เดือนเพราะหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าการระบาดระลอก5กำลังมาตัวเลขมีแต่จะชันขึ้นแต่เรามีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว2ปีสสเป็นกลุ่มแรกในประเทศที่ได้รับวัคซีนเพื่อประชาชนหวังว่าจะสามารถไปทำหน้าที่แก้ปัญหาให้พวกเขาได้ เชื่อว่าขณะนี้ส่วนใหญ่ก็คงได้รับวัคซีนเข็มที่3เป็นเข็มกระตุ้นแล้วอาจนำมาเป็นเกณฑ์ในการเข้าสภาควบคู่กับการตรวจ ATK ก็ได้มีอีกหลายมาตรการที่จะมาใช้จึงไม่มีเหตุใดเลยที่สภาจะไม่ทำหน้าที่ถึง2สัปดาห์ติดต่อกัน เช่นเดียวกับเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าขณะนี้จังหวัดชลบุรีที่ตนอาศัยกำลังเผชิญกับยอดผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอนเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าผู้ติดเชื้อรายวันสูงเป็นลำดับหนึ่งสลับกันกับกรุงเทพแบบวันต่อวันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความวิตกกังวลในพื้นที่อย่างมากทั้งในสาธารณสุขและทางเศรษฐกิจพวกเขาต้องการรู้ว่ามีการเตรียมพร้อมรับเหตุฉุกเฉินไว้อย่างเพียงพอหรือไม่จะมีเหตุการณ์แบบที่เป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนว่ามีโรงพยาบาลปฏิเสธผู้ป่วยที่พบว่าติดเชื้อโควิดไม่รับรักษาหรือไม่จะมีเตียงยาและบุคลากรเพียงพอไม่เกิดเหตุคนไข้ล้นโรงพยาบาลเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในการระบาดระลอกก่อนหรือไม่ส่วนร้านอาหารต่างๆแม้วันนี้ผลการประชุมสบค.จะออกมาว่ายังไม่มีการล็อกดาวน์หรือยังอนุญาตให้ร้านอาหารยังสามารถดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจได้ในกรอบเวลาควบคุมแต่เรารู้กันดีว่ามาตรการของรัฐบาลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงจนต้องควบคุมเข้มงวดรัฐบาลได้เตรียมมาตรการเยียวยาพวกเขาอย่างไรนี่คือความกังวลจากพื้นที่สภามีความสำคัญอย่างยิ่งในการหาคำตอบให้พวกเขา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ